สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกันในรูปแบบการสอนออนไลน์นะคะ การเรียนรู้นะคะไม่มีขีดจำกัดนะคะอยู่ที่ไหนเราก็เรียนรู้กันได้นะคะ เราต้องเปลี่ยนวิกฤตนะคะให้เป็นโอกาสนะคะเด็กๆก็อย่าลืมใส่แมสนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างและล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วเราทุกคนก็จะปลอดภัยจากโรคต่างๆด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะโควิดเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะคุณครูชื่อครู MANEEWON KAEWMANEE นะคะก็จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เด็กๆก็รู้จักคุณครูกันดีอยู่แล้วนะคะ หนังสือที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็นหนังสือคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ ของสสวทนะคะอันนี้เป็นเล่มของแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในหน่วยที่หนึ่งนะคะจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเราจะทบทวนการอ่านการเขียนจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนนะคะ ซึ่งเป็นของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนั่นเองนะคะแต่เราต้องทบทวนบทเรียนก่อนเพื่อที่จะได้รู้พื้นฐานความรู้ของลูกๆนะคะ เราจะมาทบทวนเรื่องหลักนะคะและค่าประจำหลักนะคะ เอาละค่ะเด็กๆเห็นสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคืออะไรคะลูก อ่าลูกคิดนั่นเองนะคะ ลูกคิดนี้เราจะมีอะไรให้ลูกๆดูนะคะ เราจะมาดูที่หลักนะคะแล้วก็ดูที่ค่าประจำหลักนะคะ เรามาดูกันค่ะลูกๆยังจำได้ไหมเอ่ยลูกคิดในแต่ละหลักหลักอยู่ตรงไหนและเราจะเริ่มหลักไหนเป็นหลักแรกนะคะ อ่าเด็กๆเห็นลูกคิดสีแดงนี้ไหมคะ อยู่ขวามือของลูกๆนะคะ ตัวเลขที่อยู่ในหลักทางขวามือของเรานะคะเราเรียกว่าหลัก หน่วยนะคะ ค่าประจำหลักนะคะไม่ว่าจะอยู่หลักไหนนะคะจะมีเลขหนึ่งอยู่เสมอนะคะและตามด้วยเลขศูนย์เท่านั้นนะคะ มีเลขหนึ่งและเลขศูนย์เท่านั้นนะคะจะไม่มีเลขสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะลูกๆจำไว้ให้ดีว่าค่าประจำหลักมีแค่เลขหนึ่งและเลขศูนย์เท่านั้นนะคะที่จะอยู่นะคะในหลักนั้นๆนะคะ หลักหน่วยจะมีค่าประจำหลักก็คือ หนึ่งนั่นเองนะคะ หลักต่อไปหลักที่อยู่ซ้ายมือของหลักหน่วยนะคะในลูกคิดสีเหลืองตรงนี้นะคะเราเรียกว่าหลัก สิบนะคะหลักสิบก็จะมีค่าประจำหลัก เป็น สิบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ หลักที่อยู่ซ้ายมือของหลักสิบก็คือหลักร้อยนะคะซึ่งหลักร้อยจะมีค่าประจำหลักก็คือ หนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ หลักต่อไปคือหลักพันนะคะหลักพันจะอยู่ซ้ายมือของหลักร้อยนะคะหลักพันมีค่าประจำหลักก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ ซ้ายมือของหลักพันเด็กๆลองทายสิคะว่าจะเป็นหลักอะไร อ่าหลักหมื่นนั่นเองนะคะและซ้ายมือของหลัก พันก็จะมีค่าประจำหลักเป็น หนึ่งหมื่น นะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะก็จะเห็นว่า หลักที่อยู่ทางซ้ายมือของหลักทางขวามือนะคะจะมีค่าเป็นสิบเท่านะคะค่าประจำหลักเนี่ยจะมีค่าเป็นสิบเท่านะคะของหลักทางขวามือเสมอนะคะ ต่อไปค่ะหลักที่อยู่ซ้ายมือหลักหมื่นนะคะที่ลูกๆเรียนมาในตอนป สาม ก็คือหลักแสนนั่นเองนะคะ หลักแสนก็มีค่าประจำหลักคือ หนึ่งแสนนั่นเองนะคะ เรามาทบทวนจำนวน นับที่ไม่เกินหนึ่งแสนกันนะคะ ตัวอย่างในวันนี้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าข้อความบอกจำนวนนะคะอันนี้ข้อความบอกจำนวนเขียนว่า หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า หน่วยถ้าเป็นข้อความบอกจำนวนเนี่ยเขาจะมีตัวเลขนะคะแล้วก็มีตัวหนังสืออยู่ด้านขวามือนะคะ และที่หลักหน่วยจะมีคำว่าหน่วยด้วยนะคะอันนี้จึงเป็นข้อความบอกจำนวนนะคะ เรามาดูถ้าเราจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะลูกๆก็แค่เอาตัวเลขเนี่ยค่ะลูกมาเขียนนะคะโดยให้อยู่ในตรงหลักของมันนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า นะคะตามนี้ต่อไปเขียนเป็นตัวเลขไทยก็จะได้ แบบนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า เช่นเดียวกัน อันต่อไปนะคะก็จะเป็นการเขียนตัวหนังสือตัวหนังสือก็คือใช้ตัวหนังสือภาษาไทยนี่แหละค่ะเขียนโดยอ่านตั้งแต่หลักที่มีค่ามากที่สุดนะคะไปหาหลักที่มีค่าน้อยที่สุด ในหลักหน่วยเราจะไม่ใส่คำว่าหน่วยนะคะลูกๆ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้าเป็นไงบ้างคะเด็กๆเข้าใจหรือยังคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะ ต่อไปจะเป็นการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกแสดงจำนวนบ้างนะคะ เช่น เจ็ดสิบ สิบ เจ็ดสิบ แล้วมีคำว่าสิบอยู่อีกนะคะแปลว่าในหลักสิบจะต้องมีตัวเลขคือตัวเลขเจ็ดสิบนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีหลักหน่วยก่อนนะคะแล้วก็นี่นะคะในหลักหน่วยของเราก็จะเป็นเลขศูนย์แต่ในหลักสิบของเราจะเป็นเลขเจ็ดสิบเวลาเราอ่านจำนวนนี้เราอ่านว่าเจ็ดร้อยนะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบ สิบจึงมีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยนั่นเองนะคะไปดูตัวอย่างต่อไป สี่สิบสองร้อยแปลว่าอะไรคะแปลว่าในหลักหน่วยและหลักสิบของเราจะเป็นเลขศูนย์นะคะลูกส่วนในหลักร้อยนะคะก็จะเป็นเลขสี่สิบสองซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราจะอ่านตัวนี้ว่า สี่พันสองร้อย ใช่ไหมคะลูกแต่เวลาเราอ่านเป็นตัวเลขที่บอกจำนวนเนี่ยเขาจะเขียนว่าสี่สิบสองร้อยนั่นก็คือความหมายเดียวกันเลยกับคำว่า สี่พันสองร้อย นะคะตัวอย่างต่อไปนะคะ สิบห้าพัน เด็กๆลองนึกสิคะว่า สิบห้าพัน เนี่ยในหลักไหนที่เราจะต้องเติมเลขสิบห้าลงไปอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหลักหน่วยเราจะเติมเลขศูนย์หลักสิบก็เลขศูนย์หลักร้อยก็เลขศูนย์ใช่ไหมคะลูกแต่หลักพันของเราจะเป็นเลขสิบห้านั่นเองเพราะฉะนั้น สิบห้าพัน จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเขียนตัวเลขบอกจำนวนแทนตัวเลขอาราบิกบ้างนั่นก็คือกลับกันนั่นเองนะคะสลับกันว่าถ้าเราเขียนจากตัวเลขฮินดูอาราบิกเนี่ยเราจะเขียนเป็นตัวเลขบอกจำนวนได้เท่าไหร่นะคะมาดูตัวอย่างกันนะคะเด็กๆสี่ร้อยสามสิบเท่ากับสี่สิบสาม สิบนั่นหมายความว่าเลขสี่สิบสามนี้จะอยู่ในหลักสิบนั่นเองซึ่งความจริงแล้วสี่สิบสาม สิบก็มีค่าเท่ากับสี่ร้อยสามสิบนั่นเองนะคะตัวอย่างที่สอง หกพันเก้าร้อย จะเท่ากับหกสิบเก้าร้อยนั่นหมายความว่าในหลักหน่วยและหลักสิบก็จะเป็นเลขศูนย์ส่วนหกสิบเก้าก็จะอยู่ในหลักร้อยนั่นเองนะคะตัวอย่างต่อไปนะคะ สามหมื่นหนึ่งพัน นะคะเด็กๆน่าจะทายถูกแล้วล่ะข้อนี้ว่าน่าจะเป็นสามสิบเอ็ดเนี้ยอยู่ในหลักอะไรคะลูกเรามาดูคำตอบกันหลักพันนั่นเองนะคะก็คือ สามสิบเอ็ดพัน มีค่าเท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองนะคะต่อไปค่ะเราจะมาเขียนในรูปกระจายนะคะคำว่ากระจายก็คือตัวเลขไหนอยู่ในหลักไหนก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้นนั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะลูกๆจำนวนนี้อ่านว่า เจ็ดหมื่นสี่พันหกสิบห้า นะคะจะสังเกตว่ามีเลขศูนย์นะคะอยู่ในหลักร้อยนะคะเราจะเขียนเป็นรูปการกระจายได้กี่แบบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู เวลาเราเขียนในรูปกระจายนะคะลูกๆควรที่จะเขียนจากหลักที่มีค่ามากที่สุดก่อนนะคะในนี้ ตัวอย่างของเรามีเลขที่มีค่ามากที่สุดอยู่ในหลัก หมื่นนะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดตัวนี้จะต้องเป็นเจ็ดที่อยู่ในหลักหมื่นดังนั้นหลังเลขเจ็ดเนี่ยจะกลายเป็นเลขศูนย์หมดเลยนะคะลูก อ่าเจ็ดหมื่นนะคะถูกต้องต่อไปสี่ก็จะเป็น สี่พัน นะคะ ศูนย์เราจะใส่ ลงไปนะคะ หกก็หกสิบนะคะและสุดท้ายก็คือห้านะคะก็คือห้าหน่วยแต่การเขียนในรูปกระจายบอกแล้วว่าเรามีหลายแบบนะคะเดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาอ่านก่อนนะคะ อ่านว่า เจ็ดหมื่นสี่พันหกสิบห้า นะคะแบบที่สองก็คือลูกไม่ใส่เลขศูนย์นี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูการเปรียบเทียบนะคะอันนี้เราทบทวนเยอะเลยนะคะเพราะว่าเราจะดูว่าในชั้นป สาม ลูกๆมีความรู้พื้นฐานเยอะแยะแค่ไหนนะคะ มาดูการเปรียบเทียบการเปรียบเทียบเนี่ย เราจะมีสองแบบนะคะเรามาดูแบบแรกแบบที่จำนวนหลักเท่ากันคำว่าจำนวนหลักก็คือถ้ามีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยอย่างเงี้ยอีกจำนวนหนึ่งก็จะมีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะนั่นก็คือมีจำนวนหลักเท่ากัน เราจะเปรียบเทียบอย่างไร เราจะเปรียบเทียบตัวเลขหลักซ้ายมือสุดก่อนเพราะว่าหลักซ้ายมือสุดเป็นตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ เก้าหมื่นสองพันสี่สิบห้า กับ เก้าหมื่นเจ็ดพันสิบ นะคะลูกๆมองแบบใช้สายตาก็จะเห็นว่า ในหลักหมื่นนะคะเรา จำนวนแรกนะคะซ้ายมือของคุณครูเนี่ยจะมีห้าหลักนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและขวามือคุณครูก็มีห้าหลักนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้นทั้งสองเนี่ยจะมีหลักเท่ากันเราจึงต้องเปรียบเทียบตัวซ้ายมือสุดก็คือ เก้าหมื่น กับ เก้าหมื่น ก่อนแต่เป็นยังไงคะ ปรากฏว่ามันเท่ากัน เมื่อเท่ากันปั๊บตัวที่เราจะต้องเปรียบเทียบต่อนั่นคือเราจะต้องเปรียบเทียบหลักขวามือตัวถัดมาของแต่ละจำนวนนั่นก็คือเลขสองและเลขเจ็ดนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าใช่หรือเปล่านะคะ ซ้ายมือเป็นเลขสองค่ะ สองพัน ส่วนขวามือเป็นเลขเจ็ดค่ะ เจ็ดพัน เพราะฉะนั้นข้อนี้สามารถตอบได้เลยค่ะว่า เก้าหมื่นสองพันสี่สิบห้า น้อยกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพันสิบ นั่นเองนะคะ อ่ะแบบที่สองคือจำนวนหลักไม่เท่ากันอันนี้ง่ายเลยค่ะลูก เขาบอกว่าจำนวนใดมีจำนวนหลักมากกว่าจะมีค่ามากกว่าโอ้ง่ายที่สุดเลยเพราะว่าเราไม่ต้องไปเช็คทีละตัวทีละตัวแค่นับจำนวนหลักก็พอนะคะเช่น หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยเอ็ด และ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โหถ้าดูแต่ตัวเลขเนี่ยเราก็คิดว่า เก้าหมื่น คงเยอะแต่เราไม่ไม่ไม่ดูตรงนั้นนะลูกนะเราต้องดูจำนวนหลักนะคะตัวซ้ายมือของครูมีกี่หลักลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหลักและขวามือของคุณครูมีกี่หลักลูก ห้าหลักเพราะฉะนั้น นะคะ ตัวที่มีหลักมากกว่าจะเป็นตัวที่มีค่ามากกว่าลูกๆนับแล้วนะคะหนึ่งแสนเนี่ยมีหกหลักแต่ เก้าหมื่น เนี่ยมีแค่ห้าหลักเพราะฉะนั้น หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยเอ็ด จึงมีค่ามากกว่า เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ใช่ไหมลูกอ่า ต่อไปนะคะ เราจะไปดูต่อนะคะ คราวนี้เราจะมา ดูในสิ่งที่เรากำลังเจอปัญหากันอยู่ตอนนี้ก็คือ สถานการณ์โควิดนั่นเองที่ทำให้เราไม่สามารถมาโรงเรียนได้ตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นลูกๆนะคะต้องมีมาตรการดีๆนะคะเข้ามาโรงเรียนเนี่ยว่าวันเปิดเทอมนะคะลูกจะต้องคัดกรองนะคะโดยผ่านการตรวจวัดอุณหภูมินะคะแล้วก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะและเมื่อก่อนจะเข้าโรงเรียนหรือว่าเข้ามาในโรงเรียนปั๊บล้างมือนะคะด้วยน้ำสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ ทำความสะอาด โต๊ะของตัวเองหรือว่าเครื่องใช้ของตัวเองนะคะด้วยสบู่หรือว่า แอลกอฮอล์นะคะลูกและที่สำคัญอย่าเข้าไปอยู่ในที่ชุมชนแออัดนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะกลับไปทบทวนแล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้ลูกๆนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้าเด็กๆ